มาพี่น้องเอ๋ย ก็สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ จ้า หาเห็ดมาแล้วเราก็สิมาตัดนะคะ ก็สิมาตัดตีนล้างค่ะ ไปส่ง ยังใส่ชุดดำอยู่เลยนะคะ ไปส่งสการหมู่มาพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าไปบ่ได้ถ่ายคลิปออกจาก เห็ดเหรอพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหาในดอนเจ้าปู่ ส่วนในนี้กะ รวมแล้วก็เต็มกระต่าใหญ่นะจ๊ะ มื้อนี้มันหมาน เดี๋ยวเห็ดข่าสิใส่ต่างหาก เห็ดรวมเราก็สิใส่ต่างหาก พี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเราก็ยังอยากไปหาอยู่นะพี่น้องเอ้ย พอดีโอนั่งล้างถ้วยต้มหอยอยู่จ้ะ เดี๋ยวนี้ก็นอนไข้ วันนี้ไม่ได้ไปขายของ เป็นไข้อีกแล้ว มันไปตากฝนมื้อก่อน ยังอยากไปอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่ค่ำนี่ล้างเฮ็ดแล้วอยากไปอยู่ได้นี่ ส่วนเห็ดข่านี่ เห็ดตีนตำ เห็ดอันนี้นะ เฮาสิแยกต่างหากเนาะ เบิ่งแหน่ ขาเนาะ ตุ๊กุยตุ๊กุย โอ้โห โอ้โห ว่าค่ะ สะอ่อน เพราะว่ามื้อนี้นะ ตอนเช้านะ เขาเจ้าอันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าใส่บาตรเนาะ มันก็เลยกรีดยางมันออกเพิ่นว่า นี่เห็ดถ่าน ทำไมมันโทรมจัง ยามันแข็งอยู่ มื้อนี้สิล้างคือ FC บอกเด้อพี่น้องเอ้ย ทีนี้เราต้มน้ำแล้วเราก็จะมาลวก จะได้ล้างง่ายเพิ่นว่า ตัดตีนกับเวียกหนึ่งนะคะ กว่าจะแล้ว ขาแยกไว้ ดอกเถาเฮาก็บ่เอา เป็นลักเห็ดอาร์ตี้เบิดละจ้า ยาอม บ่มีแล้ว
เอาเลย
น่าว่า หน้าแร่ นี่หน้าแร่ เป็นจั่งใด ฝนก็ตกห้ำกลางป่าแล้วพี่น้องเอ้ย หาเห็ดกำลังมันๆ ฝนก็เทลงมา เห็ดข่าเฮาสิลวกแยก เฮาก็ใส่เป็นถุงไข่ถุงมัน โอ้ย คันแม่นว่าเห็ดอันอื่นมันดอกงามขาแข็ง ดอกหนาๆ คือเห็ดข่านี่คือสิดีนะพี่น้องเอ้ย แต่บางคนเขาก็บ่นิยมกินค่ะ เห็ดข่าว่ามันหืน มาใส่ตู้ไว้นี่ จ้ำแจ่ว เอาไป สวรรค์ชั้นฟ้าไปเลย แบบว่าเสียมาแต่กรุงเทพฯ พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย คือนอนไหล ภาษาบ้านเฮาว่านอนไหลตาย จริงนะสิขึ้นมาบ้านนี่ละวันมื้อนี้ แล้วว่าสิขึ้นมาบ้านมื้อนี้ ก็ได้เป็นศพกลับมา ขึ้นมาแต่ร่างที่ไร้วิญญาณ เนาะ นี่ละความตายแขวนคอสะบักยาง ตื่นมาเช้าเห็นหน้ากะบ่ยัง แต่ว่าอันเพิ่นเผา แต่ว่าบ่ได้มีอันบวชหน้าไฟนำดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็เขาว่ากินทาน มันก็บ่แม่นว่ากินทานดอก ซอย บ่ได้ถือข้าวถืออันไป คือตายปกติ แต่ถ้าเป็นบ้านตุ้ยๆ นี่บ่ได้เด้ เข้าบ้านบ่ได้ เขาบ่ให้เข้าบ้านเลย แต่ว่าทางบ้านเจซีก็ยังพอได้อยู่ เข้าบ้าน แต่ว่าบ่ได้เข้าเฮือนแค่นั้นล่ะ เอาเห็ดข่าไป เห็ดข่า เก็บนี่อยากได้หลายๆ จ้า อยากได้หลายๆ นี่ มาล้างแล้วอยากได้น้อยหนึ่ง อยากล้างน้อยเดียวแล้วแล้วนะ โอ้ย อันนี้เข้าไม่เอา ก็จะทำสูตรลวกคือลวกคือเอฟซีว่านะคะ รู้สึกอำมาลาก็สิไปอยู่ไปจักนี่นะพี่น้องเอ้ย บ่เอื้อบ่น้ำก็จักว่าไปอยู่ไปจัก ถามยายบัวได้บ่เนาะ ก็น่าสิได้แหละ เพราะว่าไผไปไผก็ได้เด้ เช้านี้ก็เต็มตามากอกมาแกบออกมา น้อยอันนี้ งามเห็ดข่านี่เด้ ดอกหนาๆ ดอกแข็งๆ ลวก จิ้มแจ่ว แข็งๆ ตะปุตะปิ ยังเนาะ ห้องกิ๊กๆ อุ้ย แบบสิแล้วพี่น้องเอ้ย เอาซะ กว่าจะเสร็จนะเนี่ย ค่ำกึก นึ่งใส่ถุงไว้ ยามเกี่ยวข้าวยามบ่มี อ้าว ลืมอีกแล้ว พวกว่าแย่ เก็บใส่ถุงเลยสิเลยพี่น้อง เก็บใส่ถุงแล้วมันมุ่น เพราะว่ามันใส่ตัวนี้ใส่กระต่าไป ขูดเอาคือเห็ดปวก แข็งๆ โอ้ย อุ้ย เห็ดเถาดอกนี้มันมุ่นแล้ว เดี๋ยวตัดตีนแล้ว พี่น้อง นั่น ตัดตีนเสร็จแล้วก็รอต้ม
ไปหม่องเก่าบ่เอ่ย
อันนี้เห็ดข่านี่แยกนะจ๊ะ เห็ดข่า เห็ดข่า
บ่ แยก เจ้าไปมื้อเช้าเนี่ย
อันนี้เห็ดรวม เดี๋ยวต้มน้ำก่อนพี่น้อง ต้มน้ำก่อน โทรถามยายบัวก็ได้บักหลายนะจ๊ะ
พี่ ซุมเจ้าคือได้หลายแท้
เลย โอ้ย นี่ก็คันฝนบ่ตกก่อนนี่นะนะ ใส่สูตรเอฟซีวาเด้อพี่น้อง น้ำร้อน
อันนี้มันล้างง่าย บ่ต้องหยังก็ได้ มันแข็ง ใส่น้ำร้อนเนี่ยนะพี่น้อง ต้มน้ำร้อนลวก
โอ้ย น้ำร้อนก็บ่อยู่จ้ะ
น้ำร้อนกับมันบ่ละ ต้มน้ำน้อยโพด เอาน้ำนี้ผสมให้มันอุ่นๆ
น้ำก็ต้มน้อยโพด แซ่บลงหลังอย่างเดียว
ซุมเอื้อยบัวได้หลายหลายพี่น้อง สามสี่กะซ้ำ สามสี่กะละมัง หลายแฮงอีหลี ไปจนผู้ซุมเพิ่นหลงป่ามื้อนี้นะ พากันหลงป่านำเห็ด
เนาะ พวกนี้เนาะเห็ดนะ
บ่าวเอื้อเพิ่นกำลังไปพี่น้อง เห็นส่งรูปหยังมา บ่ทันละเข้าไปเบิ่ง สงสัยได้เห็ดหลายแล้วนั่นนะ ส่งรูปเห็ดมา เพราะเห็ดมันกำลังออกเด้พี่น้อง
ทางนี้เฮาบ่ทันได้เข้า
ข้างทางนี้เฮาบ่ได้เข้า
โอ้ย อันนี้ก็มุ่นมันเลยแหละ ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอาจ้ะ โอ้ย น้ำน้อย
อยู่แต่กับเห็ดเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง เนาะ จนนี้ก็ต้มหอยไว้พี่น้อง สิตำ อยากกิน แล้วก็สิจิ้มไว้พี่น้อง ตำน้อย ตำครึ่งหนึ่ง จิ้มครึ่งหนึ่ง พอละบ่ โอ้ย กว่าสิแล้วพี่น้อง ล้างแล้วแล้วพี่น้อง นี่ชิม
มันก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ
แล้วก็จะลวกพี่น้อง แล้วก็จะลวกใส่ถุง เน่าเลยได้กุ้งเรากับปลาซิว จะทำการลวก
คือบอกให้เราจะลวกเห็ดข่าไปก่อนนะ
ลวกเห็ดข่าก่อนพี่น้อง นี่นะ ขาน่ะพี่น้อง ขาเห็ดข่า
เฮาสิอันนั้นซ้ำพอมันอยู่
สมาโพดแท้
เป็นดอกนั่นอยู่เนาะ
อลีอร่อยเลย ลวกเป็นดอกเป็น เอ้ย ลวก บ่ต้องผ่านะ ลวกเบิดนั่นโลด
แล้วให้น้ำเดือดก็โอ๊ย นี่ ให้น้ำมันเดือดสักนิดนึง ต้มเดือดเพือกๆ ค่ะ เห็ดข่า ตอนนี้เอาเห็ดข่าก่อนพี่น้องเอ้ย เนี่ยผมต้มเป็นดอกใหญ่ๆ แล้วนี่แล้วนะคะ พอแล้วอันนี้ หอยเพิ่นก็ โอ้ย อันนี้เราก็แยกต่างหาก เดี๋ยวตักออกมาก่อน นี่จ้า พี่น้องได้ซ้ำนี่ นี่เห็ดข่านะคะ โอ้ย บ่ได้หืนปานใดเด้อเฮ้ย เฮามาต้มสิเฮิงๆ นะ
กินได้บ่
ได้ มันสุกแล้วตัวนี้นะ ค่อยต้มเฮิง อันนี้นะเห็ดรวมมันจะหมุนอุ้ยปุ้ยอย่างนี้นะนะคะ แต่ว่าเห็ดข่านี่
แซ่บ
นั่นแล้วจังไง มันหืนหน่อยนึง
แซ่บนะ แกงใส่หน่อไม้ ของมัก
แม่น จ้ำแจ่วกันนั่นนี่นะ
มันคือมัน
พี่น้องเฮาก็สิใส่ถุงไว้เนาะ อันนี้เนาะ พี่น้องตามคลิปหน้าก็แล้วกันจ้า
แซ่บ
ใส่ถุงไว้นี่นะ เห็ดถุงเอาเจาะเจาะไว้ มื้อนี้ค่ำเลย ตะกี้ว่าสิไป มันเป็นมื้ออื่น
ไปอยู่เนาะ
ส่วนยายบัว ยายบัวแล้วส่วนไปอยู่
ได้หลายแฮงเลย
ไปพี่น้อง คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ไปกินตำต่อเด้อจ้า